بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ พี่น้อง ทุกคนนะทางอิหมัมนะแล้วก็อุโซ นะอามีร นะแล้วก็ทุกคนที่ได้มารวม นะ ในมัจลิสในการรวมตัว นะเพื่อขอตัมอัลกุรอาน นะครับ มัจลิสขอตัมกุรอานนะครับเป็นมัจลิสที่ สำคัญนะครับถ้าหากเราเห็นถึงความสำคัญของมัน นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรา ไม่เห็นคุณค่าของอัลกุรอาน เราก็จะไม่เห็นค่าของมัจลิส จะไม่เกิดความรู้สึกในหัวใจเรา นะ เราจะไม่ปิติยินดี นะเราจะไม่ชื่นชม นะกับใครล่ะกับมัจลิสนี้ นะครับ เพราะอะไรล่ะเพราะพื้นฐานหัวใจเรานั้น นะครับไม่มีความรักต่ออัลกุรอาน นะ เพราะฉะนั้นมัจลิสนี้การรวมตัวของเรานี่นะครับหรือว่างานขอตัมอัลกุรอานนี่ นะครับ เป็นมัจลิสที่อะไรล่ะที่บ่งบอกเราทุกคนที่มานี่เป็นพยาน นะมาฟัง นะไม่ใช่ฟังผมพูดไม่ใช่เดียวมานี่ นะครับถ้าฟังผมพูดนี่ผมพูดมากพูดไล่เองพูดไล่ที นะ เป็นมัดกัดกับพยานนะไปโยดนู่โยดนี่กับพยานแต่ที่มาไม่จะมาฟังผมพูด นะครับเรา มาแสดงความดีใจ นะครับมาให้กำลังใจ กับเด็ก ที่จบฮาฟิซกุรอาน นะครับ มาดูอากับเขาแล้วก็เราทุกคนที่มานี่มารับดูอาขอตัมมันกุรอาน นะครับ มารับดูอาขอตัมกุรอานขอตัมจริงๆนะครับ วันนี้เป็นความโชคดีนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรานะครับซึ่งเป็นโรงเรียนเล็กๆนะครับ โรงเรียนเล็กๆนะครูก็ ไม่มากเด็กนักเรียนก็ไม่มาก นะครับ อาคารก็ ไม่เรียบร้อย นะที่กินก็ไม่รู้ร่าที่นอนก็ไม่รู้ร่า นะโรงเรียนเราที่กินนะที่นอนกับที่เรียนที่เดียวกัน นะ พอฝนตกหลังคาก็รั่ว นะพอแดดร้อนนะร้อน นะต้องยกขึ้นอาบน้ำช่วงวันเที่ยง นะช่วงนอนเช้าบางที่ช่วงดูร้อนก็ต้องยกขึ้นอาบน้ำนอนไม่หลับ นะ ทะเลความสบายอาหารการกินนะ ก็ไม่ได้กินดีอยู่รู้ไม่ใช่ แต่นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือก เด็กในรั้วโรงเรียนของเรานั้นจบฮาฟิซกุรอาน นะครับเลือกเด็กในรั้วของเรานะครับ เพียงแค่ เด็กทั้งหมดยังอยู่30กว่าคน40คน ที่ผมอยู่นี่เคยที่ว่ามากสุดก็ประมาณ50คน นะ แต่อัลลอฮฺตะอาลาให้นะครับ 3-4 ปีที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผ่านมานี่ สามารถจะ มีเด็กจบทุกปี นะ บางทีมันอาจจะเรียกว่าปีคน นะ หลายคนนะราท่ามนะจบกี่คน เรียนอาฟิศมันไม่ใช่เรียนเหมือนกับ เรียนปริญญาตรีหรือเรียนสามัญ ที่เขาเรียนยกห้องเลยก็จบพร้อมๆกันยกห้องไม่ใช่ปานนั้น นะครับ เรียนประเภทที่ว่าเราเรียนทางห้อง นะเรียนพร้อมกันทางห้องเลยก็จบพร้อมกันทางห้องแบบสามัญหรือว่า คือช่วยหลากันได้ ช่วยขี้ช่อขาเนนกันได้ นะ ช่วยโกงใบเกรดกันได้ แต่เรียนอาฟิศนี่เรียนห้องนึง20 คนหรือ25 คนนี่ถือว่ามากเลย นะครูบางคนบอกถ้าหากว่า20 คนเราข้อแบกอีกห้องนะ มันเหลือมากเลย ซึ่งใน20 คนแต่ละห้องนั้นจะไม่จบพร้อมกัน นะจะไม่จบพร้อมกัน นะ บางคนนะ2 ปีจบ นะบางคนเรียน2 ห้องแล้วต่อจบ นะเรียนห้องอุสตาดนี้นะอยู่ไม่ได้ข้อเรียนไปเรียนอีกอุสตาดนึงแล้ว ว่างจะจบ บางคนข้อลาอยู่บ้าน2 เดือน บางคนข้ออยู่ลบบ้าน2 อาทิตย์มีปัญหา นะไม่ได้จบพร้อมกัน นะไม่ได้จบพร้อมกัน นะแต่ละคนอัลลอฮฺตะอาลาจะทดสอบ นะเพราะฉะนั้นคนเดียวปีหนึ่งคนเดียว ปีหนึ่งเด็กจบฮาฟิซคนเดียว นะ ดีว่าคนจบ สิ่งอื่นที่ไม่ใช่กุรอานทางดุนยานี้แต่เรา เด็กจบฮาฟิซคนเดียวอัลลอฮฺตะอาลาเมตตาอัลลอฮฺตะอาลารอห์มัตมากว่าคนที่จบสิ่งอื่นที่ว่าไม่ใช่อัลกุรอานเสียแล้ว ต่อให้คนทางดุนยานี้จะฉลาดสักขนาดไหนก็แล้วแต่ นะครับคนทางดุนยานี้จะฉลาดจะผลิตอะไรก็แล้วแต่ นะจะผลิตเครื่องบินออกมาจะผลิตเรือออกมาจะผลิตนิวเคลียร์ออกมานะครับกับการผลิตฮาฟิซกุรอานมาคนเดียวนี่ นะครับการผลิตฮาฟิซกุรอานได้มาคนเดียวนี่มีค่ามากกว่า นะครับ นั่นคือจะชี้ถึงรอมัตที่อัลลอฮฺตะอาลามัฟฮูมหะดีษนบีบทหนึ่งบอกว่านะครับ คนตายทั้งเมืองดีว่าที่จะให้อุลามะคนเดียวตาย รักษาอุลามะคนเดียวดีว่าที่จะให้คนตายทั้งหมู่บ้าน คนตายทั้งหมู่บ้านนบีว่ายังไม่ขาดทุนยังไม่เสียหายแต่กับอุลามะตายคน อุลามะเปรียบเสมือนดาวนำนะครับคนอาเลมเปรียบเสมือนดาวนำคนอาเลมเปรียบเสมือนตะเกียง คนอาเลมเปรียบเสมือนแสงสว่างที่นำทางเมื่อแสงสว่างนั้นดับ นะครับเมื่อแสงสว่างนั้นดับคนที่ตามคนอาเลมก็จะหลงทาง คนในหมู่บ้านนั้นจะหลงทางจะไม่มีที่ยึดจะไปถามใครไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราได้มีโรงเรียนฮาฟิซกุรอาน นะครับในจังหวัดสุราษฎร์ นะครับซึ่งผมมาอยู่นี่ก็ประมาณ 6-7 ปีแล้ว7น่าจะปีที่8แล้ว นะครับ มาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเด็กวันแรกที่มา มัดกัดนี่นะครับ มาตรงกับคืนมัดกัดก็พอดีมีอาคารนี้อาคารเดียว นะครับมีเด็กอยู่4 คนเขาบอกว่าเนี่ยเด็กนักเรียนมอนา เนี่ยเด็กนักเรียนเต็นยังอยู่4 คนมีเลยนั่นแหละแต่ก็ว่าถ้าให้ครูมาก่อนแล้วก็เด็กจะมานะครับอาทิตย์แรกผมไม่ได้ต้น ไปหาเด็กนี่เด็กที่เขาว่าอิมานี่ นะครับอัลลอฮฺตะอาลาให้นะครับ ไม่ใช่ว่าที่มันจะมาฟิตเพราะว่าผมคนเดียวไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมเก่งที่ว่าลาวนี่ไม่ใช่ นะครับไม่ใช่ว่าครูเก่งแล้วไม่ใช่วันนี้ทุกส่วน ในระบบโรงเรียน มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าครูสอนอย่างเดียวไม่ใช่ หรือว่าไม่ใช่เฉพาะเงินสนับสนุนเงินอย่างเดียวก็ไม่ใช่ นะครับหรือว่าสนับสนุนแค่ความคิดอย่างเดียวไม่ทำไรก็ไม่ใช่ นะครับทุกส่วนนะครับมันต้องรวมกัน นะครับทุกส่วนมันมีส่วนรวมไม่มีส่วนสำคัญนะครับทั้งหมดในการที่จะ โรงเรียนที่จะเกิดขึ้นมัดรอซะห์ที่จะเกิดขึ้นเด็กฮาฟิซจะเกิดขึ้นนะครับเดียวกับแนวรวมของพวกเราทุกๆฝ่าย นะครับครูนะครับทุกคนก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะเด็กนักเรียนที่มานี่คืออามานะห์ของพวกเรา นะครับพ่อแม่มาฝากไว้กับพวกเรา นะครับ ถ้าหากว่าเด็กกลับไปไม่ได้รับการตัรบียะห์ เด็กกลับไปโดยไม่รับผลประโยชน์จากการมาอยู่ที่นี่คนจะต้องรับผิดคนที่จะต้องรับผิดชอบในวันกิยามะฮ์ก็คือครู นะครับคนที่ว่าจะต้องถูกรับผิดชอบในวันกิยามะฮ์ก็คือครู นะครับเด็กมาอยู่ที่นี่4 ปีแล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้าเด็กมาอยู่ที่นี่2 ปีแล้วไม่มีอะไรคืบหน้า คำพูดยังหยาบคายอยู่เหมือนเดิมยังรักษามายังไม่ได้อยู่เหมือนเดิม ยังอ่านกุรอานไม่ได้อยู่เหมือนเดิม ถ้าจะมากินก็มานอนอยู่ในโรงเรียนนะครับคนที่จะต้องรับผิดชอบคือใครล่ะ คือครู เพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของครูนะครับที่เราอยู่กันในโรงเรียนนี้นะครับเราก็จะพยายามจนสุดความสามารถของเรา นะครับพยายามเราก็ครูทุกคนนะครับบางที มันก็เหนื่อย นะครับเหนื่อย นะ บางทีบางช่วงบางเวลาเรียนครูก็เจ็บหัว นะ บางเวลาเรียนครูเจ็บหัวบางวันเวลานอนครูเจ็บหัว นะ พี่น้องหลายๆคนบางคนอาจจะมาเห็นเวลาที่ว่าครูไม่ได้อยู่ในห้องเรียน นะครับ มันอาจจะมีคนมันอาจจะมีปัญหามีอุโซดของแต่ละคนแต่ละเวลานั้น นะเพราะฉะนั้นทุกคนครูก็มีส่วนที่จะต้องพัฒนาเด็ก ครูจะต้องมีส่วนในการพัฒนาเด็กนะครับแล้วก็ ผู้ใหญ่หรือว่าคนนะใน คนในเขตของหมู่บ้านเรานี่ที่เขาให้ความร่วมมือกับเรา บางคนให้ความร่วมมือในการปรึกษา นะครับบางคนให้ความร่วมมือในการปรึกษานะครับบางคนให้ความร่วมมือในทรัพย์สินนะครับบางคนให้ความร่วมมือนะครับในการตัดบิยาเด็กคอยอบรมเด็กคอยชี้แจงให้กับเด็กนั่นก็คือพวกคุณก็คือส่วนหนึ่งในการที่จะผลิตเด็กฮาฟิซเหมือนกัน นะครับ วันนี้เราเป็นโรงเรียนกันและก็เราเป็นมัรกัสกัน นะครับวันนี้สถานที่ตรงนี้เป็นโรงเรียนกันและเป็นมัรกัสกันเพราะฉะนั้นทุกคนที่มา มีสิทธิ์ที่จะได้ละที่จะตัรบียะห์เด็กไปในทิศทางที่ดี วันนี้มัรกัสเราเห็นว่ามัรกัสนี้เป็นมัรกัสของจังหวัด นะครับ คนฐานะคนชัยยาคนเกาะสมุยนะครับจะมา เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากว่าทุกคนที่มาที่นี้ช่วยกันดูแลเด็ก นะครับคนที่มาที่โรงเรียนนี้ช่วยกันดูแลเด็กช่วยกันตัรบียะห์เด็กนะครับ ช่วยพูดในเรื่องที่ดีๆกับเด็ก นะครับ วันนี้เด็ก30กว่าคนครู3คน นะครับวันนี้เด็ก40คนครู3คน1 ต่อ 10 1 ต่อ 15เอากันไม่ทัน นะครับเล่กันไม่ทัน นะครับบางที่เด็กอยู่บนโรงเรียนเจ็บพุง พอเดินพอทำท่าเดินไปห้องน้ำเอาเด็กทุกเบืองบาด นะ บางที่เด็ก ทุกเบืองบาดอยู่พอขึ้นมาอยู่บนโรงเรียนเอานี่หมอนานี่มันเจ็บหัวนี่หมอนาพาไปโรงพยาบาลที่มันนี่ไปโรงพยาบาล นะ บางทีเล่นบอลอยู่วันเย็นนะเล่นอยู่ที่เอาวิ่งตีนพลิก ต้องพาไปหาหมอนวด นะเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาสามารถที่จะช่วยเหลือหรือว่าตัรบียะห์เด็กได้ นะครับเราพูดคำพูดที่ดีกับเด็ก นะครับพูดคำพูดแนะนำนะครับชักจูงให้เด็กให้กำลังใจเด็กที่เรียน นะครับ เพราะโอกาสดีเด็กที่เรียนมัรกัสนี่นะโอกาสจะได้พบคนต่างจังหวัด นะ คนเรียนเด็กเรียนมัรกัสนี่โอกาสดีได้พบเด็กได้พบคนต่างจังหวัด นะขึ้นมัรกัสคน นะคนในเขตฐานะมาคนในเขตชัยยามาคนในเขตวังไซมาคนเขตโกมุยมานะ ในจังหวัดทั่วจังหวัดนี้ทางจังหวัดนี้มาเราสามารถที่จะพบกับพวกเขาได้ และคนนี้สามารถจะเอาผลประโยชน์จากเด็กเด็กสามารถจะเอาผลประโยชน์จากคนใหญ่ได้ในข้องดี นะครับในข้องดีไม่ใช่เอาของผิดกฎหมายให้เด็กไม่ใช่ นะครับไม่ใช่สอนให้เด็กพูดคำหยาบไม่ใช่ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับโรงเรียนเรานะครับ ขอขอบคุณและก็ขออัลเลาะห์ตะอาลาตอบแทนของพวกท่านทุกคนนะครับคนที่เคยช่วยเหลือนะครับบางคนให้ข้าวสาร นะครับให้ข้าวสารทุกเดือนนะ ให้มาบางคนนะตั้งแต่เริ่มผมมาอยู่นี่เนาะ นะให้เดือนสอบเดือนสอบทุกเดือน นะ บางคนให้ไก่นะ เบ้ มันโดนให้ไก่ตั้งแต่ปีแรกที่ผมมาอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ เบ้ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังให้อยู่เลย นะเด็กอาฟิศจบไปนะ แค่10 คนแล้ว10 คนตั้ง10 คนนั่นเลยได้กินไก่ก็เบบันดอนไป นะ เจ็บไป10 คนแล้วบางคนให้ข้าวสารเด็กนะเด็ก10 คนที่จบไปได้กินข้าวสารที่เราให้เดือนสอบเดือนสอบถ้าเราเลราคาไม่ใช่มากนี่เดือนพันนี่ สอบนึงเดือนสอบละพันนี่เดือนสอบไม่ใช่ถึงพัน แต่โดยกับหุ้นส่วนของเขาตรงนั้นนะโดยกับหุ้นส่วนตรงนั้น นะครับพอเด็กจบอาฟิศขึ้นมานะครับผมก็คิดว่าอินชาอัลลอฮ์คนที่ว่าคอยช่วยเหลือโรงเรียนนี่เวลาเขาเห็นเด็กจบขึ้นมานี่ ผมเชื่อเลยเกินว่าเขาเองก็ซาบายใจซาว่าที่ลงทุนไปซาว่าคุมซาว่าลุดเหมือนครูก็เหมือนกัน นะ ครูบางทีตีนึงบางทีนะดึกๆต้องมานั่งท่าเลเด็กนะมันอีนอนไม้มันอีเล่นไม้วะ นะ มานั่งท่าเลอยู่แต่เหนื่อยนะบางทีไม่ได้นอนกลางวันไม่ได้นอนเตียงเหนื่อยแต่พอเด็กจบมาคนนึงความเหนื่อยนั้นหายหมด นะความเหนื่อยนั้นหายหมดบางทีมาเรียกกลางดึกพาไปโรงพยาบาล นะ แต่พอวันที่ว่าเด็กจบขึ้นมาความเหนื่อยตรงนั้นลืมไปหมดเลย นะลืมไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทุกคนที่มีส่วนในการช่วยเหลือโรงเรียนของเรานะครับไม่ว่าในด้านของทรัพย์สินนะครับหรือว่าสิ่งของหรือว่ากำลังใจที่ว่าบางคนเคยพูดนะกำลังใจครูนะครับพอเราครูสามคนนี้ครูสามคนนี้ทั้งหมดคือครูเป็นคนมาจากนครเพ นะครับมาใส่บ้านพี่น้องอยู่เพนี้ นะ พี่น้องที่นี่ คอยให้กำลังใจนะครับพี่น้องที่นี่คอยให้คำปรึกษานะ เราก็สามารถที่จะ สอนสามารถที่จะอยู่กันได้เพราะฉะนั้นนี่ความดีอันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้กับเราทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนของเรานะครับอินชาอัลลอฮฺจะคอยพัฒนาไปเรื่อย นะครับโรงเรียนของเราอินชาอัลลอฮฺจะคอยพัฒนาไปเรื่อยวันนี้มีเด็กอ่านจบ30 ยุสนะครับจบขอตัมนะครับอินชาอัลลอฮฺ ไม่เกินปีหรือว่าปีนี้ จะมีเด็กอ่านวันเดียว30 ยุสนะครับอินชาอัลลอฮฺตอนนี้เด็กที่ว่ากำลังทวนอยู่ประมาณ 3-4 คน นะครับเด็กที่กำลังทวนอยู่ที่จบไปปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วกำลังทวนอยู่ 3-4 คนในประมาณระยะเวลา1 ปีหรือว่าไม่เกิน1 ปีข้างหน้านี้อินชาอัลลอฮ์จะอ่านวันเดียว30 ยุสนะครับและพอมาถึงวันนั้นเราพี่น้องทุกคนช่วยดูอากันนะว่าให้วันนั้นมันเกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ นะครับวันที่เสียงอัลกุรอานจะทุกอ่านทั้งวัน24 ชั่วโมง30 ยุสไม่หยุดเลย วันที่ว่าอ่านกุรอานจะทุกอ่าน30 ยุสไม่ต้องเปิดเทปไม่ต้องเปิดซีดีแต่อ่านมาจากปากของเด็กฮาฟิด อ่านตั้งแต่เริ่มบิสมิลลาห์จนว่าเสร็จ30 ยุสวันเดียวไม่หยุดอินชาอัลลอฮ์มันจะเกิดขึ้นที่มัรกัสสุราษฎร์ นะครับให้พี่น้องทุกคนช่วยดูอาและวันนั้นผมจะให้พี่น้องนี่แหละ มาฟังกันแล้ว นะครับอาจจะไม่ได้กินหัวเหมือนวันนี้แหละแต่วันให้พี่น้องมาแล้วเอาความบารักัตอินชาอัลลอฮ์ นะครับแล้วพี่น้องช่วยดูอาว่าให้สิ่งนั้น นะครับมันเกิดขึ้นในนี้ นะครับให้มันเกิดขึ้นในนี้นะครับมันจะดึงความบารักัตดึงรอห์มัตจากอัลลอฮ์ตะอาลา นะครับ ด้วยความดีนี่แหละมันจะดึงรอห์มัตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความดีอัลกุรอานนี่แหละมันจะผลักดัน นะครับมันจะผลักดันนะครับของที่เป็นบาลาของที่เป็นฟิตนะห์ออกจากหมู่บ้านของเรานะครับไม่มีอะไรที่จะมาผลักดันบาลาได้ไม่มีอะไรที่จะมายึกฟิตนะห์ได้นอกจากอะไรล่ะนอกจากอัลกุรอาน นะครับนอกจากอัลกุรอาน นะครับนอกจากอะไรล่ะกะลามุลลอฮ์นะครับนอกจากรอห์มัตของอัลลอฮ์ตะอาลา นะสิ่งที่จะดึงรอห์มัตดึงซะกีนะห์ของอัลลอฮ์ตะอาลาได้เร็วก็คืออะไรล่ะคืออัลกุรอานเสียงอัลกุรอาน นะครับเพราะฉะนั้นหวังจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าให้อัลลอฮ์ตะอาลาปกป้องดูแลโรงเรียนที่นี่นะครับจนถึงวันกิยามะฮ์ ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาปกป้องเด็กนักเรียนทุกคนที่มาเรียนนี้นะครับทุกคนที่มาเรียนได้จบฮาฟิซกุรอาน ทุกคนเด็กที่เข้ามาในรั้วโรงเรียนนี้ นะครับเข้ามาเรียนในนี้ขอให้ทุกคนได้เป็นดาอีของอัลลอฮ์ตะอาลาขอให้นักเรียนจะมีสักคนหนึ่งที่เข้ามาโรงเรียนนี้ออกไปโดยแต่ว่าไม่เป็นฮาฟิซกุรอาน นะครับอย่าให้มีสักคนหนึ่งเด็กที่มาเรียนที่นี้ออกไปโดยที่ว่าเป็นในสภาพที่ว่าไม่ นะครับไม่เป็นดาอีของอัลลอฮ์ตะอาลาออกไปในสภาพที่ว่าไม่ทำงานศาสนา นะครับเพราะวันนี้เป้าหมายทั้งหมดที่เราเรียนเพื่อทำงานศาสนาเราเรียนฮาฟิซไม่ใช่เพื่อไปออกเรือไม่ใช่ นะครับเราเรียนฮาฟิซไม่ใช่พอไปจะไปกรีดยางไม่ใช่ นะครับเราเรียนฮาฟิซไม่ใช่ว่าอีไปขับรถโดยสารไม่ใช่ วันนี้หลายคนเรียนศาสนาจบมานะครับแต่ไป นะเหมือนรุ่นน้องหรือรุ่นพี่ผมนี่นะครับ เรื่องมันก็ว่าเรา นะจบมาเป็นหลามแบบนี้ นะครับครูผมว่าครูที่สอนที่อินเดียบอกว่าพอรู้ว่าลูกศิษย์ตัวเองจบมาแล้วไปเป็นหลามนี่แกบอกว่าแล้วใส่ที่มาเรียนกุรอานมาเรียนฮะดิษมาเรียนตัฟซีรแล้วเป็นหลามถ้าว่าจะรับไปเป็นหลามเลยใส่ไม่เรียนภาษาอาหรับเสียอย่างเดียวล่ะ นะไม่ต้องเสียเวลามา4-5 ปีมานั่งฟังฮะดิษอยู่ ไม่ต้องเสียเวลา5-6 ปีมานั่งฟังตัฟซีรอยู่ นะไปเข้าคอร์สเรียนอาหรับ4-5 เดือนก็สามารถเป็นหลามโรงพยาบาลได้แล้วไม่ใช่ไม่ดีเป็นหลามโรงพยาบาล นะครับแต่ไม่ใช่ไอ้คนอาเลมไปอยู่ที่หลามโรงพยาบาลไม่ใช่ ผลประโยชน์ของคนอาเลมไม่ใช่อยู่ที่การไปหลามที่โรงพยาบาลไม่ใช่ นะครับ ใครก็ได้ที่เข้าคอร์สเรียนภาษาอาหรับ 4-5 เดือน นะสามารถจะรู้คำศัพท์นะตับภาษาอาหรับว่าพือหัวใจภาษาอาหรับว่าพือหัวใจตีบว่า มะเร็งภาษาอาหรับว่าปันพือเบาหวานภาษาอาหรับว่าปันพือไปพักโรงแรมว่าปันพือนอนโรงแรมไหนว่าปันพือเครื่องลงป่าใดเครื่องออกป่าใด นะไปทองทรัพย์อยู่ไปทองทรัพย์สัก 4-5 เดือนก็สามารถเป็นหลามได้แล้วแต่วันนี้ที่น่าเสียใจอุลามะประเทศไทยไปเรียนฮะฟิซไปเรียนกุรอานไปเรียนตัฟซีรไปเรียนฮะดิษรับมาเป็นหลาม นะครูคนนั้นด้วยความแกเสียใจแกบอกว่าถ้าหากว่าลูกศิษย์ฉันใครคนไหนที่เรียนแล้วรับมาเป็นหลามเขาไม่ ถ้าภาษาบ้านเราคือเขาไม่ได้ดอย นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราเรียนฮะฟิซนะครับเรียนกิตาบเรียนกุรอานเรียนฮะดิษไม่ใช่เป้าหมายจะไปกรีดยาง แต่ว่าไม่ใช่ว่ากรีดยางไม่ได้ไม่ใช่นะพอเรียนฮะฟิซโอ้เรากรีดยางไม่ได้เราเป็นฮะฟิซไม่ใช่ แต่เป้าหมายในหัวใจเรานั้นไม่ใช่เราเรียนไม่ใช่เรารับไปแล้วไม่เราไม่ซ่อน นะเราไม่ซ่อนเป็นฮะฟิซแต่ว่าไม่ซ่อนเป็นฮะฟิซแต่ว่าเราทำงานในอื่นแสดงว่าการเรียนของเราผิดเปล่า สักวันหนึ่งเมื่อเราเรียนฮะฟิซแล้วก็เราไม่พยายามในสิ่งที่เราเรียนมาอัลลอฮฺตะอาลาจะโทษ นะครับอัลลอฮฺตะอาลาจะโทษกุรอานเรานั้นไม่ใช่โทษเสียงเราหรือว่าเราอ่านกุรอานไม่ได้ไม่ใช่ แต่อัลลอฮฺตะอาลาโทษกุรอานจากฮะฟิซคืออะไรให้ฮะฟิซไม่รู้จักมัสยิดแล้ว ให้คนที่เป็นฮะฟิซกุรอานนั้นเล่นดอกเบี้ยแล้ว ให้คนที่เป็นฮะฟิซกุรอาน นะครับ ทำซีนาแล้วให้คนที่เป็นฮะฟิซกุรอานกินของมึนเมาแล้ว นั่นแหละคืออัลลอฮฺตะอาลาดึงอัลกุรอานดึงฮะฟิซออกจากเราดึงอามานศาสนาออกจากเรา เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นถ้ามันเกิดขึ้นกับเรานั้นมันน่ากลัว นะครับเราคนหนึ่งจะประสบความล้มเหลวในการเรียนของเราเราจะประสบความล้มเหลวในชีวิตของเรา นะ เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่จบแล้วก็พยายามเนียดตั้งใจว่าเรานั้นจะเรียนกิตาบ นะครับ เราจะพยายามทวนให้เร็ว นะครับพยายามให้กุรอานเวลากับอัลกุรอานให้มากขึ้นนะครับเมื่อเราเข้ามาเรียนแล้วนี่นะครับชีวิตเราต้องให้กับอัลกุรอานแล้ว นะครับนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนแล้วนะครับสิ่งแรกเราต้องเน้นว่าชีวิตของเราทั้งหมดนี้เราจะต้องให้กับอัลกุรอานแล้ว ถ้าหากว่าเราเรียนเข้ามาเรียนฮาฟิซแล้ว ในหัวใจเรายังมีเนียตที่จะให้กับสิ่งที่ไร้สาระเลยนะครับเราจะเป็นคนที่ไม่ได้รับความสำเร็จในการเรียน จะเป็นคนล้มเหลวในการเรียนนะพอเรียนฮาฟิซไม่ใช่เฉพาะเรียนอยู่ในห้องเรียน เรียนฮาฟิซไม่ใช่อยู่เรียนเฉพาะอยู่ในโรงเรียน สิ่งที่เราได้จากโรงเรียนฮาฟิซเมื่อเรารับไปบ้านแล้วนั้นเราจะต้องจับอัลกุรอานอยู่ตลอด นะครับคนปากีคนอินเดียมานั่งขายของในร้านเล็กๆพอก่อนเวลาอาซานสักครึ่งชั่วโมงจะเก็บร้านแล้วก็ไปนั่งทวนอัลกุรอานในมัสยิด นะครับ ผมเคยเห็นคนแก่นะครับคนอายุ 60-70 แล้วนั่งอยู่มัสยิด ตอนที่ผมไปเดินกูซี่ก็เห็นเด็กหนุ่มที่อยู่ในร้านนั้นนะ พอก่อนอาซานเขาจะปิดร้านเลยเด็กหนุ่มคนนั้นเลยมานั่งทวนกุรอานกับคนแก่นี่ในมัสยิด นะซึ่งส่งกุรอานนั่นแกนี่ช่วยเลยนะ ถ้าไปถ้ามาเป็นนาเป็นโตกับล้าน โตกับเป็นอาฟิตเหมือนกัน นะครับล้านที่ว่าเป็นอาฟิตที่เปิดร้านอยู่นั้นนะครับ พอถึงเวลาละหมาดจะต้องมาทวนกับโตในมัสยิด ซึ่งภาพนี้อยากให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งภาพนี้อยากให้มันเกิดขึ้นในบ้านเรา นะครับภาพนี้อยากจะมันไม่ใช่มันเกิดขึ้นไม่ได้มันเกิดขึ้นได้อินชาอัลลอฮ์ นะครับที่ครอบครัวเราจะเป็นครอบครัวอัลกุรอานหมู่บ้านเราจะเป็นหมู่บ้านอัลกุรอาน นะครับในปากีมีหมู่บ้านหนึ่งนะ บุญมนวีบัสตี นะหมู่บ้านมอลานา นะครับหมู่บ้านมอลานาชื่อหมู่บ้านมนวีบัสตีนะครับ ในหมู่บ้านนั้นนะครับทั้งร้อยหลังคาเรือนเลยถูกหลังมีมอลานาอย่างน้อยหนึ่งคน ถูกหลังมีฮาฟิซหนึ่งคน นะครับอย่างน้อยนะอย่างน้อยคือถูกหลังเลยต้องมีเด็กที่เป็นฮาฟิซกุรอานถูกหลังจะมีอาลิมอุลามะชื่อในหมู่บ้านนั้นชื่อบนวีมัสตี นะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้บ้านเรานี่ไม่ใช่เกิดไม่ได้แต่วันนี้หัวใจของเรานั้นให้รักกับอัลกุรอาน นะครับหัวใจเราให้รักกับอัลกุรอาน นะ เพราะฉะนั้นนะครับให้เราทุกคนนะครับ ตั้งใจเด็กนักเรียนที่มาเร็วนี่นะครับที่เราเข้ามาเร็วเราพยายามดุอากับอัลลอฮฺตาลา นะครับว่าอัลลอฮฺตาลาเรียกเราวันนี้เราเห็นเพื่อนนะครับเราจะเรียกเพื่อนว่าวันนี้ในเจ้าบ่าวอยู่ไหนคนนี้ใครรู้นะอามีนเป็นเจ้าบ่าวอามีนเป็นเจ้าบ่าว วันนึงเราเป็นเจ้าบ่าวกัน นะครับไม่ใช่เจ้าบ่าวนิกานี่เรามันนิกากับอัลกุรอานเลยวันนี้นี่ <laughs> วันนี้ใครรู้นะอามีนนิกากับอัลกุรอานเร็ว อามีนนะ รับผิดชอบกุรอานด้วยนะ เรานิกากับกุรอานแล้ววันนี้ นะ อย่าทิ้งมันนะ ทิ้งกุรอานแล้ว ตอลักไม่ได้ถ้าตอลักแล้วถ้าตอลักกันกุรอานแล้วกลับไม่ได้แล้วนะ คนที่ชอบวิทย์นะนิกาวันนี้เราทุกคนชาวโลกต้องนิกากับกุรอานใช่ดีนะ นิกากุรอานวันนิกากับเมียคน ต้องนิกากับอัลกุรอานก่อนต้องนิกากับคนหญิง นะครับ ถ้าว่าใครนิกากับคนหญิงก่อนเลยตอนนิกากับอัลกุรอานเลยอินชาอัลลอฮ์ นะครับอยากเลยแหละ นะเราพยายามนะเด็กนักเรียนทุกคนพยายามรักษานะครับพยายามรักษาอามานดูอานะครับวันนี้พ่อแม่ของเด็กก็เผาใจนะครับบายใจดีใจนะครับปลื้ม นะครับ ทุกวันนี้ถ้าว่าเป็นเรานะครับ มันจะเรียกว่า2 เดือนข้างหน้านี่เป็นซีรีส์ยาปลายนี้ทุกขึ้นลาว2 เดือนข้างหน้า ชาโลในเรื่องดังๆที่ ชาโลนะพี่น้องเป็นพยานนะซีรีส์ นะครับนี่ลูกหม้อของถาตง นะครับลูกหม้อถาตงตัวนี้เลือกกี่ยุยเลย เลือกเป็ดยุย นะครับมันว่าเป็ดยุยนี่ชาโล2 เดือน นะครับ2 เดือนเราจะได้เห็นบรรยากาศปนี้เกิดขึ้นในเราที่นี่สักทีของเรา นะครับ เราช่วยดูให้เด็กกันนะครับหลังจากนั้นมันจะมีนะครับมุบารอกอะไร10 กว่ายุสนะครับมีเรื่อยๆอินชาอัลลอฮ์จะมีนะครับปี2 คน 3 คนนะครับหวังว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะเลือกสถานที่แห่งนี้เป็นอัสบาบฮิดายัตหวังว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะ เลือกนะครับอุลามะนะครับจะสร้างอุลามะออกจากที่นี้ไปทั่วโลกนะหวังว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับการเสียสละของเราทุกคนอามีน